ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ วันนี้มาอยู่กับช่อง NEX XL นะครับ เห็นผมสภาพแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถามครับ <sighs> ท่านผู้ชมผม ติดโควิดครับผม นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ผมไปติดมาจากไหนนะ แต่ก็ไปตรวจเจอ เพราะว่า เมื่อวานนี้เป็นไข้หนักมากนะครับ ก็เลยไปหาหมอ ก็เลยไปตรวจเจอพอดีผมจะใส่ทำไมอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ก็ไม่ใช่บ้านผมนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่ บ้าน ของพี่ที่เขาไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ ก็พอดี เป็น <coughs> สถานที่กักตัวของผมพอดีนะครับท่านผู้ชม ก็ <coughs> ผมก็จะมีอาการไอนะครับ แต่วันนี้ไม่มีไข้นะครับ ไข้ก็คือ มีเมื่อวานไปแล้ว แบบว่าเมื่อวานเป็นหนักมาก แล้ววันนี้ก็ไม่มีไข้เลย ไม่รู้สึกว่าปวดหัวตัวร้อนอะไรเลย นอกจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเป็นไข้โคตรหนักหนักสุดในชีวิตแล้วมั้ง เดินออกไปกินข้าวยังไม่ได้เลยเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ก็ตรวจเจอนะ ก็เลยได้แยกบ้านนะครับ ก็ครอบครัวผมก็ไปตรวจหมดแล้วก็ไม่ติดนะครับ ติดผมคนเดียวนะครับ ก็ ผมก็ย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่ 11 โมงนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่นะครับ ได้ยามาและเอกสารเยอะแยะมากมาย ก็นี่นะครับท่านผู้ชม มีคนซื้อขนมมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย น่ารักมากเลย ก็ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากมายนะ นอกจากเมื่อวานเป็นไข้โคตรหนัก พูดกี่ครั้งแล้ววะนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้ก็ เหมือนปกติ แต่ก็ไม่ปกติตรงที่มันไอนี่แหละ ก็นะครับ วันนี้ก็ เฮ้ย ทำไมผมหล่อจังอ่ะท่านผู้ชม เกินไปบ้า <laughs> แล้วก็ ลืมบอกไปวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป โควิดชีวิต10วัน กักตัว10วันนะท่านผู้ชม ผมกักตัว10วัน อยู่ที่นี่นะครับผม ก็ แปลกๆไหมวะ ชื่อคลิปโควิด ชีวิต10วัน โอเค เรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มวันที่2เลยนะ วันนี้วันที่1นะ วันนี้วันแรกนะ วันนี้วันแรกนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย จ้าเอ๋ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ <sighs> วันนี้ก็วันที่2ของการกักตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมมีอะไรจะบอก คือมันไม่ใช่วันที่2เว้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นใบนี้ไหม ที่จริง เนี่ย วันแรก เริ่ม 23 เมษาครับ วันนี้ก็คือ 23 ก็คือสรุปว่าวันนี้มันก็คือวันแรกของการกักตัวของผม สรุปวันนี้วันที่1นะครับ มันต้องเปลี่ยน วันนี้ไอทั้งวันเลยท่านผู้ชม <coughs> แบบเมื่อวานยังไม่ไอเท่านี้นะ ไข้ก็ไม่มี ปวดหัวตัวร้อนก็ไม่มีนะ ก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ วันที่2ของการกักตัว 2อีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็พูดอย่างนี้นะ ช่างมันไปวันที่2ครับ สวัสดีวันที่2ของการกักตัวนะครับ <coughs> นี่ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ต่อไปเรามากินยา เมจิก สวัสดีวันที่3ของการกักตัวนะครับ ก็ วันนี้ก็มีไอนิดนึงครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พักผ่อนครับ สวัสดีวันที่4ของการกักตัวนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับก็ เริ่มไม่มีไอแล้วนะ แต่ก็ยังไออยู่นิดนึง ก็นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็มารายงานแค่นี้ ไปเจอกันวันที่5 สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่5ของการกักตัวนะครับ มีไอเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่า ไม่ไอไปเลยเหอะ มันก็ไอนิดเดียว เมื่อวานอะ ก็ท่านผู้ชมก็ ที่ไม่ใส่เสื้อก็จะกำลังจะไปอาบน้ำนะครับ ร้อนมากเลย ก็ มารายงานแค่นี้ครับ ไปเจอวันที่6ครับ สวัสดีวันที่6ของการกักตัวนะครับ ปกติครับผม แค่นี้แหละ ปกติ <laughs> แค่นี้แหละ ก็สวัสดี <coughs> วันที่7ของการกักตัวนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับผม ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะ <coughs> เพิ่งตื่น ไม่มีอาการอะไรครับ แค่นี้แหละ วันที่8ครับท่านผู้ชม ปกติดีครับ โอเค ไปเจอกัน เหลืออีก2วันสุดท้ายครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม วันที่9แล้วอะ น้ำตาจะไหลอะ จะได้ออกแล้ว คิดถึงบ้าน บ้า จริงๆบ้านผมก็ ไม่ได้ไกลนะ มองจากนี่ก็เห็น เนี่ยบ้านผมเอง <laughs> แล้วมึงจะคิดถึงทำไม อยู่ใกล้แค่นี้ได้เห็นทุกวัน ใช่ไหม คนดูบอกใช่ไหม ก็ อยากนอนบ้านนะครับ ในที่สุด วันที่9แล้วครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับออก yes สวัสดีครับ กลับบ้านกันครับ ขนของเมียนตัว ครับ โอ้ สายชาติเมีย ท่านผู้ชมถึงบ้านแล้ว บ้า ก็นะครับท่านผู้ชมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูก็ จริงๆผมก็มากินข้าวเช้านี้ตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วนะครับ <laughs> ก็ ตอนแหลคนดูเฉยๆก็ จริงๆก็ได้กลับแล้วนะครับก็วันนี้ ผมก็ไปขนของมาแล้วเก็บขยะให้บ้านเขาด้วยก็ ขอบคุณที่พักนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับก็อย่าไปติดโควิดนะครับเสียเวลา <laughs> บอกกันไม่ได้นะครับของแบบนี้ก็สำหรับคลิปนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเขามีบ้านงานนะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พูดอะไรวะเนี่ย บ๊ายบายครับ